ทุกคนสวัสดีด้วยสำหรับวันนี้ อันที่จริงว่าจะลงเมื่อวานแต่ว่าขี้เกียจ วันนี้เราจะมาเล่นน้องคนนี้ นี่หน้าตาน้องก็จะอุบะน่ารักมากเลย โอเค เข้าเกมสักทีกับเกมหมาที่เรารัก แล้วกูจะเดินไปไหนดีวะเนี่ยทีนี้ เริ่มเกมมาโอ้ยต้นไม้แม่งก็รกชิบหายเลยแม่ง เราเดินไปในโบสถ์ก่อน แต่ว่าตรงนี้โล่งอ่ะ ปักต้นไม้แป๊บ เราเดินเข้าไปในโบสถ์ใครโอ้โหเครื่องประดับเด่นมากนะพี่จินโนะ
ไปตอแหลกันค่ะ
พี่กลับมาหาน้องก่อน พี่จินโนะจะไปไหนกูปักแป๊บนึง พี่จินโนะโดดหน้าต่างไปไหนแล้ววะ กลับมาก่อนพี่ พี่จะไปไหนเนี่ย พี่เดินไปไหนแล้ววะ อ๋อ เพิ่มความไวแป๊บ โหแล้วข้ามหน้าต่าง อ้อมแป๊บ อ้อมก่อน ฮันเตอร์ช่วงนี้เล่นไม่ค่อยจะได้เพราะเครื่องเร็วมากเลยเซอร์สมัยนี้ปั่นเร็วเร็วอ่ะ มานี่พี่จินโนะลูกไฟมา ลูกไฟอ่ะเดี๋ยวพี่เขาเดินอ้อม จะไปไหนลูกไฟแล้วก็ฟาด โอเค แม่งกว่าจะได้สักแผล เออแล้วแม่งเซอร์สมัยนี้ วิ่งโคตรเร็วเลยเนี่ย ไปไหนแล้ววะ เราวิ่งเข้าตรงนี้ไปทำอะไรอ่ะ เราวางกล่องสโลไหนเลยพี่เขาอยู่ในกล่องสโลไหม อยู่เป้า อยู่เป้าไหนเอาลูกไฟเช็คดิ เอาพี่เขาวิ่งมาข้างนอกทำไมเนี่ย พี่วิ่งมาข้างนอกทำไมเนี่ย พี่ พี่ไปไหน ชาร์จตบ ไม่โดน พี่รีบเหรอคะ การที่พี่รีบแบบนี้ พี่จะโดนไม่ใช่น้อย พี่จะโดนนะ โอ้โห แล้วแม่งข้ามหน้าต่างไปอีกแล้ว กลับมาก่อนพี่ ไม่อยากให้มันเข้าโบสถ์เลยอะแต่เข้าก็ดีนะมีห้องวีเนี่ย เฮ้ยวนเข้าโบสถ์ปะ เฮ้ยวนเข้าโบสถ์เราต้องโอ้โอ้แหลกแหลกแหลกสัมภเวสีดึงขา เออเอาลูกไฟดึงมาดึงเอาเดี๋ยวโดนได้ไงวะ แต่ช่างมันเถอะ เฮ้ยแต่ว่า
นั่นมันห้องวีนี่นา
เฮ้ตีปูตอกฝาโลงได้เลยพี่ไป ลงห้องวีกัน เอาโอ้โอ้อย่าดิ้นเอาเก้าอี้ข้างในเกือบสุดตรงนี้แหละ ตรงนี้เลย แต่ว่า มันปิงนิดนึงอะสัมภเวสีดึงขา เราขึ้นไปดักข้างบนก่อนก็ได้แต่ว่าก่อนอื่นขอไอ้แงะกิ่งก่อน เฮ้ยมีคนมาแล้วหัวขึ้นไหนดูซิใครจะมาช่วย ต้องเป็นพี่นายอีฟแล้วใช่ไหมเออมาแล้วนี่ไง ช่วยลงไปเลยพี่ลงไปเลยลงไปแล้วก็ฟาด พี่เอาอีกรอบไหมพี่อีกรอบไหม เออ โอเคตบจินโนะก่อนตบจินโนะก่อน เนี่ยเห็นอย่างเงี้ยวอร์มมาสิบกว่าเกม
ชนะทุกเกมเลยนะคะ
แพ้ล้วนๆไปนั่ง เพราะฉะนั้นพี่นายอีจะไปไหนเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวการที่พี่ทำแบบนี้การที่พี่ทำแบบนี้ พี่จะโดน พี่จะโดนเอาเอาไงเอาไงหนึ่งฟาดมาหนึ่งทีแล้วก็ฟาดไปหนึ่งทีเห็นไหมทุกอย่างมันอยู่ในการคำนวณเผื่อไม่ดึงหนึ่งตีตีมั่วเดี๋ยวก็โดนเองเพราะฉะนั้นพี่จินโนะไปนั่งก่อนเลย ไหนๆก็ตายแล้วนั่งเก้าอี้ตัวแรกไปแหละดีละไปนั่งเก้าอี้ตัวแรกไป ส่วนพี่นาอีฟไปนั่งตรงเก้าอี้ที่มันของเก่าพี่จินโนะเลยนะนั่งลงไปเลยนะพี่ แงะกิ่ง เก็บไว้ก่อน เอาไว้ปักทีหลัง เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวการที่พี่ทำแบบนี้การที่พี่ทำแบบนี้
เลอไหมคะ
พี่จะโดน โดนตบ นี่เห็นไหม เนี่ยเอาชิบหายแล้วตบ เอ้ยมันดึงทันนะ อีเซอร์สมัยนี้มันร้าย มันร้ายมากงั้นก็นั่งไปก่อนเลยแล้วกันนะพี่ ไปเอาพี่นายอีฟแป๊บอยู่ไหนวะ แกพี่เขาวิ่งไปทางไหนวะ แต่แต่หูยังขึ้นอยู่ทางนี้ไหมเก็บจริงตรงพื้นเอ๊ะตรงนี้ป่าวะเอาพี่ยังไม่ไปไหนเหรอพี่ยังไม่ไป
กวนตีนขมับแม่ง
เออเห็นไหม บอกแล้วติ้วมั่วเดี๋ยวก็โดนอีก คำนวณไหมก็ไม่อุ้ยเดี๋ยวนะหูขึ้น พี่อะไรจะมาช่วยเหรอ ไม่ออกเหรออย่างน้อยหนึ่งคนอะไม่ออกเหรอ รักเพื่อนเกินเบอร์นะเนี่ยอุ้ยลงไปแล้วจริงด้วย ลงไปแล้วอะ ทำไงอะ เออเดี๋ยวเอาเอาคนเดิมก่อนเอาคนเดิมก่อนทำคนที่ไว้ที่สุด แล้วก็ค่อยตามด้วยพี่คนนี้ พี่จะไปไหน พี่กลับมาก่อน พี่พี่ตบ เออสักที ไปเราไปนั่งกันดีกว่านะพี่ อะ ให้กูจับไปนั่งก่อนก็ไม่ได้ เฮ้ยเสียเวลาน้องถุงฟรีเลย
ฉันไม่ผิดนะ